สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าห้างไอคอนสยามนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศ วันนี้วันลอยกระทงทุกคน บอกเลยว่าที่นี่คือแบบสนุกมากทุกคนนะ นี่ จุดนี้ก็จะมีแบบร้านขายกระทงนะครับผม เนี่ยครับ มีตั้งแต่ 60 บาททุกคนใน 60 บาท 200 350 ไปจนถึง 450 เลยนะครับผม เป็นกระทงแบบนี้นะครับ สวยเลยทุกคน อันนี้เป็นผ้าหรือเปล่า น่าจะเป็นผ้าเนาะ ครับ ภาพบรรยากาศล่าสุดคือ ตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นนะครับผมก็เริ่มที่จะคึกคักแล้วนะครับ จุดลอยกระทงนะครับผมจุดโน้นทุกคนนะครับ ก็จะมีบริการเจ้าหน้าที่บริการอยู่แล้วนะครับ ผมว่า มันจะมีแบบตะกร้านะ เอาวางลงไป ครับผม จุดนี้ ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับผมวันนี้น่าจะเป็นวันที่มีแบบ มีขบวนหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันนะครับ จุดนี้ก็จะมีเวทีใหญ่ครับผม ใครเนาะ โอ้ยฝรั่งไหมฝรั่งนะฮะใส่ชุดไทย จุดนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับผมมันจะมีแบบกระทง นี่นะครับ งาน เพลงลอยกระทงก็มีทั้งภาษาอังกฤษด้วยทุกคน ที่นี่ตอนเย็นน่าจะมีการถ่ายทอดสดนะครับผม เพราะว่า มี ช่องทีวีมีช่องข่าวมาเยอะอยู่นะครับผม จุดนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะครับ ต้นคริสต์มาสของไอคอนสยามปีนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ งานลอยกระทงนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับผมที่จะกระตุ้น การท่องเที่ยวได้ดีนะครับผม ไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูจุดที่เขา เป็นจุดลอยกระทงอ่ะทุกคน คือเพลงลอยกระทงมีหลายภาษามาก น่าจะมีทั้งอังกฤษจีนนะครับผม แล้วก็ไทย เนี่ยครับผมเขาจะมีป้ายบอกนะครับจุดลอยกระทงไปทางซ้ายนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีพี่ๆเขายืนถือป้ายนะครับผม เริ่มที่จะคึกคักนะครับผมตอน4 โมง นี่ครับเขาก็จะทำทางไว้แบบนี้นะครับผม เพราะว่าตอนเย็นนี้คนเยอะแน่นอนทุกคน คนแน่นห้างแน่นอนนะครับผม ก็คือเริ่มลอยกระทงแล้วนะครับผมนี่ มาดูกันทุกคน เขาก็จะมีแบบรางน้ำนะครับผมนี่ มีรางน้ำแบบนี้นะครับผม โอ้เป็นแบบนี้เองทุกคน เป็นรางน้ำแบบนี้นะครับ น้ำไหลแรงมาก มาดูว่าเราก็กระทงน้องเขาจะ ลงลอดรางน้ำไหมนะครับผม ก็มีทั้งต่างชาตินะครับผมนะมาร่วมงานนี้นะครับผม นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยตัก กระทงนะครับผม
เขาไม่ได้เก็บหรอกเขาจับ พยายามหงายขึ้น ฉะนั้นซื้ออันเล็กไม่ได้เลยต้องซื้ออันใหญ่
อ๋อพี
ถ้าซื้ออันเล็กเจ๊งเห็น่ปะ
เขาอันนั้นทุกคน เพราะว่ากระทงที่มัน
ถ้าซื้ออันใหญ่มันก็
ไหลลงไปนะมันก็จะล้มนะครับผม
เดี๋ยวบอกแม่ให้แม่ซื้อมาดีกว่า
ที่เขาก็จะคอยตั้งขึ้นนะครับ
คือต้องซื้ออันใหญ่ๆแต่อันเล็กๆ
เดี๋ยวรอดู นะครับก็จะมาไหลลงตรงนี้นะครับผม พอถึงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมกระทงมันก็จะลง เดี๋ยวรอดูกระทงมันไหลมา ทุกคนคิดว่าจะรอดไหมครับมาถึงตรงนี้น่าจะล้มได้เนี่ยใช่ไหมนี่ตัวนี้มันแบบเป็นคลื่นนะครับผม โอ้ได้อยู่ได้อยู่ล้มแล้ว ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ แต่ยังไงไปถึงจุดนั้นก็ล้มแน่นอนนะครับผม อยู่จุดนี้รอดครับ ก็จะมีพี่ๆเขาคอยตักให้มันแบบตรงนะครับผม มาอีกแล้วโน่น นะครับก็จะประมาณนี้นะครับช่วง4 โมงนะครับผมสีสันของวันลอยกระทงนะครับผมวันนี้ไอคอนสยามนะครับจัดเต็มทุกปีนะครับ นี่แค่เพิ่งเริ่มต้นนะครับผม ตอนเย็นนี้น่าจะคึกคักน่าดูเลยทุกคน เจ้าหน้าที่ก็จัดเต็มครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมแล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ภายในห้างนะครับผมก็จัดเต็มนะครับ มาดูฝั่งนี้ มาดูมุมนี้ทุกคน คึกคักมาก เดี๋ยวไปดูตรงบริเวณ ท่าเรือที่4ครับผมจุดนี้ก็มีขายกระทงอยู่นะครับนี่มีอยู่ครับ มีหลายร้านเลยทุกคน มีตั้งแต่ไม่ใช่อันนี้น้ำดื่ม100 บาท กระทงที่จะมาลอยอยู่จุดนี้แม่น้ำเจ้าพระยาตรงไอคอนสยามนี้ต้องน่าจะซื้อที่นี่แหละนะครับผมน่าจะง่ายสุดแล้วนะครับมาดูกันกระทงตรงนี้ เป็นอะไรเอ่ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นมีกระทงแบบ ต้นกล้วยไหม นี่มีทุกคนนี่ คือกระทงต้นกล้วยนะครับผม นี่เป็นต้นกล้วย อันนี้แบบ basic เลยทุกคน basic เลยนะครับผมเป็นต้นกล้วย พี่ๆเขาก็นั่งทำอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมโอ้ ครับก็จุดนี้เขาก็จะมีการเอาไฟมาตกแต่งนะครับ ตอนเย็นน่าจะสวยน่าดูเลยจุดนี้ นะครับผมตอนนี้ ทั้งนักท่องเที่ยวนะครับผมทั้งคนไทยเองที่เป็นแบบ แฟนๆนะครับผม เป็นแฟนคลับนะก็แบบ วิ่งตามเลยทุกคน
แล้วเราไปไหนอะแล้วเราเขากลับมาไหม เชีย ตัวตกน้ำได้แต่ว่า 我觉得我们本来就应该站在我们那个位置不动。
นี่ครับผมนักท่องเที่ยวเยอะมากเต็มหน้าห้างเลยทุกคน